สบายดีแฟนคลับคลิปนี้เราจะให้แฟนคลับมาสมกิจกรรมดีดีเพื่อสุขภาพการปั่นรถทีบในยามเศร้าในขบวนการปั่นรถทีบของสโมสรลูกสีโคดเมืองท่กแข็งขมวนกิจกรรมที่ดีตอนนี้กับเมนปั่นรถทีบเป็นคาราวานเพื่อไปสักระบูชาะธาุะะาสีโคตน,นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆอันหนึ่งในยามเศร้าก็เตรียมตัวเพื่อการปั่นรถทีบเพื่อสุขภาพและความสามัคคีในสโมสรใน อยู่ในแข่งขมวนถือว่ากิจกรรมดัง้ลงาวก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อสร้างความหักแพงความสามาคัคคีการปั่นรถทีบห่วมกันและเป็นการสิ่งกระตุ้นการท่องเที่ยวและสิ่งกระตุ้นให้แก่สาวนุ่มเยาวชนหันมาเล่นกีฬาว่าว่ากีฬาประเภทใดก็ตามก็เป็นสิ่งที่ดีทาว่ามาสนใจลิ่นกีฬาที่เฮาหมากัก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีของทีมงานสโมสรลูกสีโคตที่ได้สร้างกิจกรรมทุกๆมือจะมีการร่วมตัวกันเพื่อปั่นรถที่อ้อมตัวเมืองหรือว่าอ้อมเส้นทางไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีภายในสโมสรและนักปั่นที่มีความหลากหลายอยู่ในแข่งขมวนถือว่าก็เป็นกิจกรรมที่น่ายินดีและเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในการท่องเที่ยวและส่งเสริมความสามัคคีที่มีความ หลากหลายที่เหตให้ความกระตือรือร้นหรือว่าสร้างแห่งบันดาลใจให้แก่สาวนุ่มเยาวชนหันใจมาลินกีฬาที่สร้างแห่งบันดาลใจให้สาวนุ่มเยาวชนเพื่อสนใจเกี่ยวกับกีฬาทุกประเภทที่ตนเองมากนอ,อว่านี่อเป็นกิจกรรมดีในยามเศร้าของวันเสาร์ที่เลิกเวียดงานมาทีมงานของสมโมสรก็ได้มีการร่วมตัวกันเพื่อสร้างความสามาัคคี ทางภายในและภายนอกและกระตุ้นการปัน่นรถทีบหรือว่ากระตุ้นกีฬาและท่องเที่ยวอยู่ในแขงขมวนแมน่นกิจกรรมดีเดียหนึงถือว่า,าหาเบิงได้ยากหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเลิกเวียกเลิกงานมาก็จะรวมตัวกันทุกๆมือในยามตอนเศร้าจะปัน่นรถทีบเป็นสโมสรที่มีความแอคทีฟหรือเป็นสโมสรที่มีความแข็งแกร่งและเป็นสโมสรที่มั่นคงต่อกับกิจกรรมปัน่นรถทีบทุกๆกิจกรรมเมนได้ดําเนินการไปอย่างต่อเน่อง เนาะสานั้นกิจกรรมจะเป็นแนวใดบรรยากาศเป็นไดมาครับทุกท่านทีมสมอซทีมสมอซอนทีมสมอซลูกสีโคตรปันตลอดอ่าเดินตะบวนเดินตะบวนมาเลยมาเลยมาเลยบอกเขาไปเลยไปเลยไปเลยกินกาแฟกับกับไอ้คำพูมีก่อนซะจังหน่อยกับท้องมันนี่บริโภคมันแค่หนึ่เอมาบริโภคมาเลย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  บนการยามเศร้าทีมงานสโมสรลูกศิษย์พุทธให้เราปั่นทุกเศร้าทุกมื้อออกใหม่น้องใหม่กําลังการนี่น้องใหม่อ่าน้องใหม่ตะไฟแรงนี่มาด้วยของจริงอ่าโอเคโอเคมาเลยมาเลยอ่อาเทวันนี้เป็นบรรยากาศยามเศร้าออกกําลังกายทีมสโมสรลูกสีโทษเนะาะเทวันปั่นตลอดทุกมือ้อกิจกรรมยามเศร้านะตอนนี้กำลังทีที่จับไปตะแครกขึ้นนะงานตอนเศร้าวันเสาร์ โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดมีแต่คนแข็งแรงพวกนี้เออบรรยากาศยามเศร้าฮะปั่นยามเศร้ายามเศร้าโอเค,ปอปอเคไปเลยไปเลยบรรยากาศยามเศร้าเด้อนี่ทงไฟทงนาพวกนายเพื่อสดธรรมชาติยามเศร้า,าที่มึงกำลังน้ำหลังมาอยู่นะตอนนี้กำลังที่เป็มอสอลูกทีเขียวกำลัง,งอับมาออกร่างกายยามเศร้าบรรยากาศ สุดเลยสุดเลยเลยสุดเลยสุดเลยเลยมาเลยมามเลยมาเลยท่านะนเล่นทีมฟุตสอลมาแล้วมาแล้ว มาลรพี่เพื่อตุ่นให้สนุกเยาวชนเนาะผ่านกีฬาประเีทไหนก็ได้คนกีฬาที่ฮองอาอกเพราะว่าจะเป็นปการที่เล่นหรือย่างได้บานเนาะเด็กก็เราจะมีกิจกรรมที่ดีนะนี่หรือว่ากินสมาวโพดรูกสีโขนเมื่อเราแข่เข่งขมวหมดเราสั่งกิจกรรมปการที่ตลอดเนะทั่วในงานสังคมหรือว่างานภาครัฐหรือว่างานเป็นสำคัญต่างๆอีกงานสมาวโพดจะได้เงินหมื่บาทขนาดใช الحلوى <applause> اللي <applause> じゃあ。